วีซ่า NON-O คู่สมรสขออยู่ต่อหรือต่อวีซ่าได้ไหมต้องทำยังไง ถ้าใครฟังวิดีโอนี้แล้วจำไม่ได้ไม่เป็นไร รายการเอกสารเยอะแยะก็ดูที่ go no guide dot com ตามหน้าจอหรือลิงก์ใต้วิดีโอ ครับวันนี้มาอธิบายฟังก็คือเป็นภาษาของทางตม.เขาเรียกว่าขออยู่ต่อ จริงๆก็คือการต่ออายุวีซ่านั่นแหละ ครับก็เพราะว่าระบบวีซ่าไทยเนี่ย คือไม่มีแบบถาวรนะ มีแต่กึ่งถาวรก็คือ NON-O ของเรานั่นแหละ คือวีซ่าทุกประเภทเลยก็ว่าได้นะ ใช้เรียกว่าการขออยู่ต่อเนี่ยเพื่อยืดระยะเวลาวีซ่าออกไปอีกอ่าแต่ทีนี้คือ NON-O ก็จะ ต่อได้หนึ่งปี ฉะนั้นก็ถือว่าต่อได้นานเลยอ่าการขออยู่ต่อเนี่ย เป็นขั้นตอนหลังจากที่เรามีวีซ่า NON-O แล้ว จะขอทางออนไลน์จากสถานทูตก่อนมาไทย หรือจะมาเปลี่ยนจากฟรีวีซ่าหรือวีซ่าท่องเที่ยวเปลี่ยนให้เป็นวีซ่า NON-O ในประเทศไทย ก็ถือว่าได้วีซ่า NON-O มาแล้ว แต่ว่าจะมีระยะเวลาเบื้องต้น เก้าสิบ วันก่อน ไม่ใช่ว่าได้แล้วก็คือจบเลยหรืออะไรนะ ได้ เก้าสิบ วันก่อน แล้วก็ในช่วง เก้าสิบ วันนี้แหละที่เราจะต้องไปเตรียมไอ้พวกตรงเนี้ยเพิ่มเติม ครับ ก็หมายถึงว่าถ้าขาดอะไรนะ <laughs> ครับ ก็มาลองดูว่าว่ามันมีอะไรเพิ่มนะครับ ครับ ก็ ก่อนจะครบ เก้าสิบ วันน่ะ ก็ไปขออยู่ต่อที่ตม.ใกล้บ้านได้อีกหนึ่งปี แล้วก็ต่ออายุได้ทุกปี ปีละครั้งครับ มีเพื่อนๆหลายคนเขาบอกมา อ่า ซึ่งมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วถูกไหม วีซ่าคนอยู่ยาวจะอยู่ได้แค่ปีเดียวได้ยังไง ก็คือต่อได้ทุกปี ปีละครั้ง ปีละครั้งไปเรื่อยๆนะครับ เพียงแต่ตอนได้มาครั้งแรกอ่ะจะเป็น เก้าสิบ วันก่อน หลังจากนั้นก็ทุกปี ปีละครั้งไปเรื่อยๆ อ่า ทีนี้ต้องทำล่วงหน้านานแค่ไหน ไม่มีบอกเลย เอ่อก็แนะนำควรจะล่วงหน้าไม่น้อยกว่า สิบห้า วันก่อนวีซ่าจะหมดอายุ อืม ครับ ไม่เหมือนตอนเปลี่ยนวีซ่านั้นเขาบอก อันนี้ไม่ได้บอกว่าต้องทำล่วงหน้านานแค่ไหน ก็มาถึงรายการเอกสารนะครับ แต่ขอหมายเหตุก่อน อ่า โอเค หมายเหตุ เอ่อ ก็มี อ่า ค่าธรรมเนียมนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท แต่ก็ไปดูหน้างานอีกทีนึง อ่า อาจมีการเปลี่ยน แล้วก็ตม.มีสิทธิ์จะเรียกเอกสารอื่นเพิ่มเติมจากที่ออฟพูดนี้ได้ก็ควรสอบถามกับตม.ใกล้บ้าน ก็คือต้องเป็นตม.ใกล้บ้านตามทะเบียนบ้านของเราอะนะ ไม่ใช่ว่าตม.ที่ไหนก็ได้ครับ สอบถามตม.ใกล้บ้านก่อนไปยื่นว่า เอ่อ มีอะไรเพิ่มไหม ครับ แล้วก็ ต้องมาติดต่อด้วยตัวเองเท่านั้นนะ ทั้งคู่เลย เป็นคู่สมรสนี่ ทั้งสามีทั้งภรรยา มาด้วยตัวเองเท่านั้นครับ ฉะนั้นใครบอกว่าจ้างแล้วใครจะไปยื่นแทนหรืออะไรไม่มี ต้องไปเองอยู่ดีครับฉะนั้นจะให้ใครไปด้วยที่จ้างเขาก็ ก็ได้แค่ไปด้วยนะ ยังไงเราก็ต้องไปเองอยู่ดี ครับไม่ไม่มีไม่มีประโยชน์จะให้ใครไปด้วยนะ <laughs> ทีนี้ ทะเบียนสมรส กับใบที่แสดงรายได้หรือเงินบำนาญเนี่ย บางทีอาจจะใช้ภาษาอังกฤษได้นะบางสาขาเขามีระบุอยู่ฉะนั้นก็ลองถามเขาดูก่อนว่าใช้ภาษาอังกฤษได้ไหมเผื่อใครมีอยู่แล้วแต่เป็นภาษาอังกฤษเพราะโดยปกติต้องแปลไทยไงเออแล้วต้องแล้วถามว่าต้องรับรองการแปลด้วยไหมคือเมื่อเกิดการแปลเนี่ยต้องรับรองการแปล เสมอ นะแต่ต้องถามเขาดูก่อนเผื่อไม่ต้องแปลรับรองแปลที่ไหนรับรองแปลที่กรมการกงสุลกระทรวงต่างประเทศครับจะเป็นที่กรุงเทพหรือที่สาขาตามจังหวัดต่างๆแล้วก็โอเคเอกสารก็เอาไปทั้งตัวจริงแล้วก็ถ่ายสำเนาแล้วก็เซ็นสำเนาถูกต้องอ่า ครับมาเริ่มต้นเอกสารนะครับ เมื่อกี้แค่หมายเหตุเอ่อของชาวไทยคู่สมรสไทยก็ง่ายๆเลยสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้ามี แล้วก็เอกสารชาวต่างชาติเนี่ยยืดยาวหน่อย เอกสารชาวต่างชาติก็อันแรกก็คือใบสมัครตมเจ็ด ครับก็ดาวน์โหลดจากเว็บของตมก็ได้นะ แล้วก็รูปถ่ายติดใบสมัครหนึ่งรูป แล้วก็ข้อสองสำเนาพาสปอร์ต จริงๆเขาบอกว่าเออมีตาประทับถ้าเคยขออยู่ต่อมาแล้วหรือว่าอื่นๆอีกมากมายซึ่งมันอยู่ในเล่มเราอยู่แล้วอะฉะนั้นเราก็เลยบอกว่าสำเนาพาสปอร์ตอย่างเดียวจบ เออ เออถ้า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 ยังไม่ได้ไปเปลี่ยนเล่มทำใหม่นะก็อันนั้นแหละที่เคยได้ตาปั๊มอะไรสารพัดของไทยมาก่อนนะนะครับแล้วก็ข้อสามตมหกทีแดกอืมอันนี้ลงทะเบียนมาแล้วก่อนเข้าไทยเก็บไว้ ต้องมาใช้อีกจริงๆก็ใช้มาตั้งแต่ตอนอ่า ถ้าใครเปลี่ยนวีซ่าคงได้ใช้ไปแล้วถ้าใครขอจากต่างประเทศก็อาจจะยังไม่เคยครับอันนี้ก็จะได้เปิดซิงตมหกทีแดก ที่ลงทะเบียนก่อนเข้าไทย ครับตมสามศูนย์แจ้งที่พักชาวต่างชาติทำหลังเข้าไทย ทั้งสองลงทะเบียนนี้ต้องทำครับ ตมหกคงทำมาอยู่แล้วตมสามศูนย์นี่แหละที่หลายคนอาจจะไม่ได้ทำ ถ้าไม่ทำเกิดอะไรก็คือโดนปรับ แปดร้อยถึง หนึ่งพันหกร้อย ครับก็คือเขาพูดเสียงฉะฉานมากตอนที่ถาม ถ้าไม่ทำก็เดี๋ยวตมจะปรับฉะนั้นก็ครับเดี๋ยวยังไงดูลิงก์ได้ เดี๋ยวใส่ไว้ใต้วิดีโอวิธีการลงทะเบียนทั้งสองอย่างนี้ แล้วก็ แล้วก็ข้อสี่ก็คือสำเนาใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้ามีครับแล้วก็จำจำไว้ว่าถ้าเกิดอะไรที่เป็นภาษา ของต่างประเทศน่ะ ก็ต้องมีการรับรองตัวจริงจากต้นทางหรือจากสถานทูต รับรองว่าไม่ปลอมแปลงไงแล้วก็แปล แล้วก็รับรองการแปลครับก็ที่พูดเรื่องภาษาอังกฤษนี่คือเผื่อบางคนได้มาภาษาอังกฤษอยู่แล้วก็ ก็แค่ว่าต้องรับรองการแปลภาษาอังกฤษด้วยไหม แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้เคยแปลเลยนะเอาว่าก็แปลไทยไปเลยจบๆว่าเออ จะได้ใช้ได้ทุกงานไงเพราะว่ายังไงกับอำเภอเนี่ยเราต้องใช้ภาษาไทยอยู่แล้ว ครับก็เอกสารทุกอย่างที่เป็นภาษาต่างประเทศน่ะต้องแปลไทยแล้วก็ รับรองคำแปล ว่าแปลถูกต้องแล้วก็รับรองตัวจริงด้วย อันนี้เพิ่มเติมกรณีมีลูกด้วยกัน อ่าจริงๆเขาไม่ได้บอกว่ามีลูกด้วยกันนะนะแต่ว่าเอาว่าก็น่าจะใช่นะมีเคยมีลูกด้วยกันระหว่างทั้งสองคนนี้แหละ คู่สมรสสองคนนี้แหละ ครับก็สำเนาสูติบัตรบัตรประชาชนทะเบียนบ้านของลูกทุกคนเออ ครับบางคนมีลูกติดหรือแล้วว่าไม่น่าจะเกี่ยวนะ ครับแล้วก็ อ่ะโอเคอันนั้นคือเอกสาร ทั่วไปแล้วก็เอกสารหลักของเรา ทะเบียนสมรส อันนี้จะแยกเป็นสองกรณี ถ้าจดทะเบียนสมรสในไทยอันนี้ง่ายหน่อย เพราะว่าเอกสารเป็นภาษาไทยอยู่แล้ว สำเนาใบสำคัญการสมรสคลสาม สำเนาทะเบียนสมรสคลสองอืม ฉะนั้นตอนจดทะเบียนก็ต้องได้สองใบนี้มา และเกิดเคยหย่าก็สำเนาใบสำคัญการหย่าคลเจ็ด สำเนาทะเบียนหย่าคลหก ครับคือมันจะมีสอง คลนี่ทุกทุกประเภทเลยอ่ะฉะนั้นถ้าได้มาใบเดียวคงต้องถามแหละแล้วอีกใบหนึ่งทำไมไม่ให้มาด้วย ครับต้องทะเบียนสมรสก็ต้องสองอันคลสองคลสามทะเบียนหย่าก็ต้องสองอันคลหกคลเจ็ด อันนี้ของไทยเป็นภาษาไทยอยู่แล้วไม่ต้องแปล ครับ แต่ถ้าเกิดเคยจดทะเบียนสมรสต่างประเทศเอาหมายถึงว่าถ้าจดทะเบียนสมรสต่างประเทศมาแล้วอ่าอันนี้เรายุ่งหน่อย ครับทะเบียนสมรสต่างประเทศที่ อย่างที่บอกไงถ้าเป็นภาษาต่างประเทศรับรองตัวจริงบวกแปลไทยบวกรับรองคำแปลอันนี้ต้องเป็นแปลไทยเลยเพราะว่าต้องเอาไปทำอันต่อไปนี้ด้วยก็คือทะเบียนฐานะแห่งครอบครัวครับ คลยี่สิบสองเอ่อต้องแนบ แนบเพิ่มคือถ้ายื่นทะเบียนสมรสต่างประเทศก็ต้องแนบมาพร้อมกับคลยี่สิบสองด้วยซึ่งไอการทำคลยี่สิบสองนี่แหละที่เราจะต้องเอา ทะเบียนสมรสต่างประเทศไป อย่างที่บอกเมื่อกี้อยู่ดีรับรองตัวจริงแปลรับรองการแปลอยู่ดี ครับฉะนั้นไหนๆจะแปลแล้วก็แปลภาษาไทยไปเลยครับก็ใครไม่รู้จะหาที่ไหนก็ติดต่อ GoNoGuide ได้ แล้วก็เหมือนเดิมถ้าเคยหย่าก็ทะเบียนหย่าต่างประเทศแล้วก็เหมือนกันคือรับรองตัวจริงแปลรับรองการแปล แล้วก็ข้อหกนี้เฉพาะกรณีสามีไทยภรรยาต่างชาติแหมเพิ่มเอกสารอีก ปกติจะมีแต่ภรรยาไทยสามีต่างชาติอันนี้กลับขั้วกัน ครับส่งเอกสารเพิ่มสามีไทยต้องส่งหลักฐานการทำงานด้วย ก็พวกใบรับรองงานหรือหลักฐานธุรกิจต่างๆจริงๆเอกสารเขายืดยาวนะแต่สรุปมาแค่นี้แล้วกัน ไม่งั้นเดี๋ยวจะเยอะเกินอ่าแล้วก็ ข้อเจ็ด หลักฐานการเงินอันนี้ตัวสำคัญอีกอันหนึ่ง ก็แบ่งเป็นสามแบบนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะ เออไม่ใช่เอาทุกอย่าง ก็คือถ้าใช้บัญชีธนาคารไทย เท่านั้นนะเออธนาคารต่างประเทศไม่ได้นะ ถ้าใช้บัญชีธนาคารไทยก็คือเอาเงินมาเข้า อ่าเปิดมีวีซ่า NON-O มาอยู่แล้วนี่หรือมาเปลี่ยนวีซ่า NON-O ได้แล้วนี่ ก็ ส่วนมากจะเป็น ถ้าไม่ใช่คนมีบัญชีอยู่แล้วอ่ะ ก็เปลี่ยนวีซ่าในไทยไม่ได้นะตอนนี้ฟรีวีซ่าเปิดบัญชีไม่ได้ฉะนั้นส่วนมากคนที่มีบัญชีแล้วก็คง ขอมาจากต่างประเทศก่อนแล้วมาเปิด ครับก็ใช้บัญชีไทยเท่านั้นถ้าจะใช้เงินฝาก ก็ หนังสือรับรองเงินฝาก จากธนาคารไทย ไม่น้อยกว่า สี่แสน บาทอ่ามีสองตัว แล้วก็สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากที่มีฟังให้ดีมีเงินคงเหลืออยู่ในบัญชี ย้อนหลังไม่น้อยกว่าสองเดือน ก็คือ สี่แสน บาท สี่แสน บาทต่อเนื่องกันสองเดือนครับก็คือเราได้ระยะเวลาเบื้องต้นมาเก้าสิบวันแล้วใช่ไหมฉะนั้น ภายในเดือนแรกอ่ะต้องเอาเงินมาเข้าแหละ เสร็จแล้วก็นับวันไปให้เกินสองเดือนแล้วก็ไปยื่น ก็คือภายในช่วงสองเดือนนี้ห้ามถอน ให้มี สี่แสน บาทนิ่งๆอยู่ในบัญชีห้ามถอน อ่ามากกว่า สี่แสน ได้แต่ห้ามน้อยกว่า สี่แสน ไม่งั้นก็ทำต่อไม่ได้ ต่อไม่ได้นี่แย่เลยนะ <laughs> เออต้องออกนอกประเทศไป แล้วก็กลับเข้ามาฟรีวีซ่าแล้วมาเปลี่ยนวีซ่าใหม่อีกรอบหนึ่งฉะนั้นต้องห้ามพลาด หรือกรณีที่สอง เหมือนจะดีกว่ายังไงไม่รู้ถ้าทำได้ก็คือใช้รายได้จากต่างประเทศอย่างเช่นใบแสดงรายได้หรือเงินบำนาญ ครับบางคนอายุเยอะมีบำนาญแล้วก็โอเค ก็เป็นหนังสือรับรองจากสถานทูตในไทยของผู้ยื่น ที่แสดงรายได้หรือบำนาญเดือนละไม่น้อยกว่า สี่หมื่น บาท ซึ่งตม.บางที่อาจเรียกเอกสารที่มาของรายได้เพิ่มเติมครับเพราะว่าสถานทูตเนี่ยเขาไม่ได้ตรวจสอบอะไรนะเขาอาจจะให้เราเอาหลักฐานรายได้หรือเสียภาษีอะไรในประเทศของชาวต่างชาติเนี่ย ไปไปดูสถานทูตเขาก็ดูอืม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 เสร็จแล้วก็อ่ะโอเคเซ็นจบอะไรอย่างนี้ ไม่ได้ไม่ได้คือคือทำแป๊บเดียวจบอ่ะก็เลยอาจจะไม่ได้น่าเชื่อถือเท่าที่ควร หรือถ้าตัวนี้จะทำนะทำมาตั้งแต่ต้นทางเลย ให้กระทรวงอะไรของที่ประเทศนั้นเขาทำรับรองตัวจริงมาให้เลยก็จะน่าเชื่อถือกว่า ครับในเมื่อมันไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าที่ควรแล้วตม.ก็เลยอาจจะเรียกเอกสารเพิ่มในกรณีใช้ใบแสดงรายได้ อ่าแต่ถ้าใช้เงินฝากอ่ะมันต้องฝากล่วงหน้าสองเดือนใช่ไหมก็แต่ก็แค่นั้นจบไงเออไม่ได้ตรวจสอบอะไรแล้ว หรือกรณีสามรวมกันอ่าบางคนบอกว่า ไม่มีไม่พอรวมกันของทั้งสองอย่าง ก็คือ สี่แสน บาทเองฉะนั้นก็ เอ่อสมมุติว่าเอาเงินฝากกับรายได้มารวมกัน ถ้าสมมติสมมุตินะนี่กรณีให้มันถึงให้มันถึงสี่แสนก็คือเงินฝากแสนหกหมื่นบาทสมมติ แล้วรายได้สมมุติว่ามีไม่ถึงสี่หมื่นอ่ะรายได้แค่สองหมื่นสมมติ สองหมื่นคูณสิบสองเดือนก็สองแสนสี่หมื่น บวกกับเงินฝากแสนหกหมื่นอ่ะได้สี่แสนแล้ว ข้อเสียคือต้องใช้ทั้งคู่ต้องมีทั้งบัญชีธนาคารไทยแล้วก็ต้องไปทำใบแสดงรายได้จากสถานทูตมาด้วย ครับแต่ว่าถ้ากรณีคนคนเงินไม่พอจริงๆก็ ลำบากหน่อยแต่ก็ใช้วิธีนี้ได้ก็คือเอาทั้งสองอย่างมารวมกันเลยรายได้กับเงินฝาก ครับข้อแปด รูปถ่ายครอบครัว ซึ่งอันนี้แล้วแต่ตมนะบางที่เขาอาจจะต้องการเยอะกว่านี้เอ่อรูปถ่ายครอบครัว ถ่ายที่พักอาศัยคือต้องเห็นตัวด้วยนะไม่ใช่ถ่ายแต่ เฟอร์นิเจอร์มานะก็สี่รูปอ่า ถ่ายหน้าบ้านให้เห็นบ้านเลขที่ สองรูปคือไปยืนหน้าบ้านเห็นบ้านเลขที่สองรูปถ่ายไปยืนในบ้าน เห็นทั้งคู่เลยในบ้านอีกสองรูปแล้วก็วาดแผนที่บ้านอยู่ไหน เอ่อแล้วก็ข้อเก้า กรณีพักอาศัยไม่ตรงทะเบียนบ้าน ก็หมายความว่าเราสามารถยื่นที่อื่นได้ไงแต่ว่าต้องมีหลักฐานพวกนี้นะเออปกติเราก็บอกว่าให้ยื่นตามทะเบียนบ้านเออแต่ว่าถ้าใคร ไม่ได้อยู่ตามทะเบียนบ้านน่ะก็ลองถามดูยื่นพวกนี้แทนได้ไหมคือสัญญาเช่า หรือหนังสือรับรองจากเจ้าบ้าน อ่าถ้ามีสัญญาเช่าก็จบแต่เกิดไม่มีก็ให้เจ้าบ้านทำหนังสือรับรองและ แนบหลักฐานของความเป็นเจ้าบ้านมาด้วยคือคือคนที่ให้เช่าอ่ะเอ่อสำเนาบัตรประชาชนเจ้าบ้านสำเนา แสดงกรรมสิทธิ์ของเจ้าบ้านอืม ครับก็คือยืนยันว่าเขาเป็นเจ้าของบ้านนั้นจริง แล้วก็ หลักฐานยืนยันว่าเจ้าบ้านเป็นเจ้าของบ้านนั้นจริงที่เราไปเช่าแล้วก็สัญญาเช่าหรือหนังสือรับรอง อันนี้คือ ยื่นที่ไม่ใช่เขตของตัวเองได้ถ้าเกิดมีพวกนี้ ครับแล้วก็สุดท้ายก็ แฝง สิ่งที่เขาอาจจะไม่ได้บอกก็คือมีบางคนบอกว่าตมมาตรวจบ้านด้วยก็ก็ไม่รู้ว่าทุกคนหรือเปล่าหรือยังไงนะเออก็เลยให้วาดแผนที่บ้านไง <laughs> ครับโอเคก็โดยรวมแล้วที่สำคัญหน่อยก็คือทะเบียนสมรสถ้าเป็นของไทยก็คือจบ แต่ถ้าเกิดเป็นของต่างประเทศก็ ต้องรับรองตัวจริงควรจะทำมาจากต้นทางเลย ก่อนมาเลยทำก่อนมาเลยแล้วก็แปลไทยแล้วก็รับรองการแปลที่กรมการกงสุลในไทยหรือสาขาตามจังหวัดต่างๆแล้วก็คอรยี่สิบสองด้วยแนบคู่กันทะเบียนสมรสต่างประเทศที่ทำตึ๊ดๆๆพวกนั้นเสร็จแล้วก็ คอรยี่สิบสองด้วย ครับ แล้วก็ ถ้าเคยหย่ามาก่อนก็เหมือนเหมือนกันนอกจากทะเบียนสมรสแล้วก็ทะเบียนหย่าก็เหมือนเหมือนกันก็คือรับรองตัวจริงแปลรับรองการแปลด้วย แล้วก็หลักฐานการเงินครับถ้าใช้บัญชีธนาคารไทยก็อ่ะสี่แสนบาทเอาเงินเข้า แช่ไว้สองเดือนห้ามถอน แต่ก็ใบรับรอง จากธนาคารด้วยอัปเดตล่าสุดตอนไปยื่นเลยก็คือตอนเช้าก่อนไปก็ไปทำใบรับรองเสร็จแล้วก็อัพบุ๊กไปด้วย แต่ถ้าเกิดใช้ใบรายได้ก็ไปทำที่สถานทูต ปัญหาคือบางที่เขาก็ไม่ได้รับทำ อ่าก็ก็ลองดูว่าอันไหนดีกว่ากัน ครับแต่ในเคสของใบรายได้เนี่ยตมอาจเรียกเอกสารเพิ่มโอเคก็คือถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมยังไงก็ดูที่ลิงก์ใต้วิดีโอนะครับถ้าเกิดมีคำถามก็ถามที่คอมเมนต์ได้เลยวันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ